วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิว ตัว IoT นะครับของแม่โจ้ที่ทำให้กับ Camp Story ครับนี่คือคุณอรันครับสวัสดีครับคุณอรัน
สวัสดีครับผม
โอเคครับคุณอรันต่อบล็อกเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
ครับผม
คุณอรันต่อยังไงครับ
ไฟจะเข้าเป็นตรงตัวเบเกอร์นะครับผม
ครับผมแต่ว่าสอดออกมาจากด้านล่างใช่ไหมเพราะว่าอันนี้เป็นบล็อกกันน้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอเคแล้วก็อันนี้คือเราตั้งเสาขึ้นมานะครับ เราลายมาจาก ตัวเสาเมนของเรานะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเปิดสวิตช์ โอเค ปึ๊บโอเคเราก็จะรอตัว สัญญาณตัวนี้นะครับ มาแล้ว นะครับรายงานมาแล้วไฟก็จะติดอย่างนี้นะครับตรงกลางอย่างนี้นะครับแสดงว่าหาตัว Wi-Fi เจอแล้วโอเคครับ ปึ๊บนี่นะครับเป็นบล็อกแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่ต่ออยู่กับวาล์วเลยนะครับ นี่นะครับเป็นวาล์ว1 นิ้วอันนี้เป็นแปลงสาธิตนะครับ เราปลูกเป็นดอกดาวกระจายสีส้มกับสีเหลืองนะครับแล้วก็ จะมีตัวที่วัดความชื้นนะครับนี่ครับ เป็นหัวปาก นี่ครับ หัวปากความชื้นนะครับ ซึ่ง จะส่งข้อมูล เมื่อเราลดน้ำนะครับว่าความชื้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับ โดยใช้ตัว Line Noti นะครับผ่านตัว Google Home โอเคครับ ซึ่งเราเซตค่าไว้แล้วนะครับอย่างตัวนี้นะครับตัว MQTT Dash เนี่ยก็เป็นตัวเซตค่าของตัว ค่าต่ำสุดความชื้นแล้วก็สูงสุดความชื้นนะครับซึ่งตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ต่ำสุด 20 แล้วก็สูงสุด 40 นะครับ มันก็จะส่งค่าของ <coughs> ตัวเซ็นเซอร์เข้ามาว่าความชื้นณปัจจุบันเท่าไหร่แล้วก็ถ้ามันต่ำ มันก็จะ notification แจ้งเตือนมาที่ Line นะครับของ IoT sensor ว่าให้เราเปิดวาล์วนะครับแต่มันสูงเกินไปเขาจะส่งมาให้เราปิดนะครับในทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับถ้ามันต่ำหรือสูงกว่า ค่าที่เราตั้งไว้นะครับทีนี้จะมาที่โปรแกรมนี้ครับ EVLink นะครับ โอเคครับ จะเห็นว่ามันมีเซ็นเซอร์นะครับแต่ว่ามันจะเอียงนิดนึงพอดี ตัวนี้นะครับก็คือปุ่มที่เราจะใช้เปิดกับปิดวาล์วนะครับซึ่งตอนนี้ปุ่มเนี่ยเหมือนเป็นสีเทาๆก็แสดงว่าปิดอยู่นะครับเนื่องจากว่าค่าความชื้นเนี่ยอยู่ระหว่าง 20-40 อยู่นะครับ วาล์วก็จะปิดอยู่นะครับแต่ทีนี้ผมจะลองเปิดนะครับสมมุติว่ามีการแจ้งเตือนมาว่า ความชื้นน้อยกว่า 20 แล้วให้เราเปิดวาล์วเราก็จะกดปุ่มนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็นสีฟ้าใช่ไหมครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันนะครับว่าวาล์วเปิดแล้วน้ำก็จะเปิดทำงานนะครับ นี่นะครับจะเห็นว่า วาล์วน้ำนะครับที่ตรงนี้เราใช้วาล์วขนาด4 หุ่นนะครับแล้วก็ใช้ตัวเทปน้ำพุ่งนะครับ มี2รูห่างกัน10 เซนนะครับ เนี่ยครับน้ำก็จะเปิดทำงานเองเห็นไหมครับ ลดทั่วทั้งแปลงเลย นะครับ โอเคครับ ก็ ขอขอบคุณ นะครับ ทางแม่โจ้ฟาร์มนะครับ แล้วก็คุณสกายมาก ๆ ที่มาช่วย set up ให้เรานะครับ นะครับ ก็เป็นอันว่าจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นี่นะครับ แอปเปิดเรียบร้อย นะเปิดแล้วนะครับ